ดชื่น
บอกเอา
เป็นของเฮาเท่านั้น
ใส่สเต็ป
เพราะว่าไผหน้าใดบ่มีสิทธิ์มาขโมยเพลงของพ่อเฮาไปได้อีก
ไปให้
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
เพลงขยับดีใจนำเด้อ
สวัสดีค่ะ ทานข้าวเย็นกันหรือยังคะ
แข็งแรงสู่โตเด้อลูกเด้อ
วันนี้วันที่ 11อุ้ย เบบีก็ตุยมา เบบี โอ้ เบบี
อะไรนะ
เบบีมา
หวี
<laughs> เบบีให้หัวใจ เบบี สวัสดีจ้า กินข้าวยังลูก ยายกินข้าวอิ่มแล้วนะ เบบีก็
ใครอ่ะ
<laughs> น้องเฟิร์นน้องใบเฟิร์น
อ๋อ
น้องเบบี ยายกินข้าวอิ่มแล้วจ้า อุ้ยเขาจอเข้าใจให้ด้วยขอบใจจ้า
กินผัดนั่นไม่มีเลย
โอ้โอ้โอ้โอ
ไม่มีได้สักอย่าง
้
เอ้ยข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก ต้องขอบคุณบักคุณก่อน
สวัสดีจ้า
เพราะความชั่วของมันเลยเฮ็ดให้พ่อกับแม่มันลำบาก
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
กันยังสั้นเฮาตบมือให้กับคนชั่วดังๆนะครับ
กินข้าวกันนะคะ แม่กินข้าวอิ่มแล้ว ยายกินข้าวอิ่มแล้วจ้า โอ้ กดถูกใจด้วยเริบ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 คิดถึงไหมคิดถึงไหมเย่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  สวัสดีจ้า เบบีเบบี เบบีมา
อืม
เบบีกดถูกใจให้ด้วย เออ เออเบบีน่ารักอ่ะ ก็จะก็ใจด้วย
ไอ้เพลงเองจ้าน้องอาทิตย์บอกมาเลย
ขอบคุณน้องเบบีนะ ให้หัวใจส้มมาแล้วก็ กิติยารักพ่อแม่ให้หัวใจส้มมา
ของไม่อย่างนี้โอ้ย รำคาญนิดหน่อยสองตัวนี้
ยายกินข้าวอิ่มแล้ว
ผัดปู
ฉลองขอบคุณเพลง
ไม่มี
วันนี้กินผัดปูจ้า อู้ กุหลาบมาเยอะเลย กุหลาบ กุหลาบ ขอบคุณค่ะ
ปัง ดังดัง
ขอบคุณค่ะ
หลาย โดยเฉพาะเพลงนักร้องนำของวงยอดชื่นของเฮา
หัวใจส้มมาแล้ว ขอบคุณค่ะ คุณ พ่อใบหม่อนนะจ๊ะ ฮัลโหล อู้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องเบบีนะเขาจะเข้าใจให้จ้า ในทีวีมีเพลงด้วยนะ
มาเห็นหยังอยู่นี่ผู้เดียวอ้าย
มีละครเพลง
คือว่าไปฉลองกับเขานั่น
อุ้ยขอบคุณคุณป้อใบหม่อนนะ
คันเข้าไปเดี๋ยวเด็กน้อยสิบ่ม่วน
ขอบคุณนะคะ ให้กุหลาบมาอีกแล้ว
อยู่ตรงนี้ดีแล้วเบิ่งจากมุมนี้ไปก็มีความสุขแล้ว
ขอบคุณค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง
มันความอ้ายเนาะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
จากนี้ไปก็รอแต่ให้เพลงกลับมา
วันนี้อะไรอ่ะ
แล้ววงของเฮาก็สิกลับมารุ่งเรืองคือเก่าอีกเทื่อหนึ่ง
วันนี้ ชุดดูสวยอ่ะอ้อ
เว้าแล้วก็คิดฮอดของยศอ้าย
<laughs> จ้า
แม่
<laughs> น้องเบบีบอกวันนี้ชุดดูสวยจ้า
คันยศมันรับรู้ได้ ว่าหนูเคยมีความสุข
ขอบใจจ้า
แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกของมัน
เขาจอเข้าใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้นะคะ อุ้ยน้องเบบีให้กุหลาบมาขอบคุณจ้า โอ้ย มีกี่ดอกเนี่ย มีกี่ดอกเนี่ยเบบี เอ้ยให้กี่ดอก เอ้ยน่ารักเชียว ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ ขอบคุณที่เขาจอเข้าใจให้นะคะ โอ้1,200ใจขอบคุณค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง สวัสดีค่ะ เบบีกินข้าวอร่อยไหม เบบีกินข้าวอร่อยไหม <laughs>
อีแท่งละคือสิตกกระป๋องแล้วระบาดนี่
ฮัลโหล
ไปตัวแต่สนิยะ
คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ดีแล้ว ให้มันตกกระป๋องไปเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ อู้ยขอบคุณค่ะ
ก็แม่แพงรักนั่นแหละที่ทำลายครอบครัวเรา
อู้กุหลาบเยอะเลยขอบคุณค่ะ
ตกกระป๋องไปเลย
โอ้ อู้อู้อู้
แม่ครับ
จะบรรลุเป้าแล้ว
ผมบอกแล้วไง แพงรักเนี่ยบ่คือจังคนในครอบครัวเขา
ขอบคุณค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
บ่ฮู้
ขอบคุณที่เข้าใจให้นะคะ
ไผคิดทำลายล้านคอย
ไม่ใช่รูปยายอยู่
คอยสิเอาตายแน่
นอน
ฮะ
เอารูปยายให้ดูยัง
ตอนนี้
<laughs> รูปใหญ่ให้ดูยัง
เยอะ เยอะคิดถึงเยอะ
กลับดีขึ้นมาแล้ว
เอ็นอ๋อ
ยังเหลือแต่
เดี๋ยวนะ
บ่ต้องห่วงเลยครับ
นอนตั้งแต่
ผมกายภาพบำบัดโอกาส
คืน
<laughs> เดี๋ยวดูยายนะ ยายไป
ความรักของลุง
ดูแม่นะ
คันผมหายยามใด
แม่ไปลอกท่อมา
ผมสิจัดคอนเสิร์ตใหญ่
ชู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 
ผมสิฮ้องเพลงของ
เบบีเห็นยายไหมเบบี เอาข้างนี้ดิ เบบีเห็นยายไหม ชูสองนิ้วยายสู้สู้ เบบีเห็นยายไหมเออเบบีให้หัวใจมาด้วย เบบีเห็นยายไหมลูก
ทีนี้เนี่ยพ่อกับแม่ของเพลงน่ะ
อะไรยายเก่งมากเบบีบอก
สวัสดี ลืมตาข้างเดียว
เบบีบอกยายเก่งมาก
อืม
จ้า
ผมสิเฮ็ดแน่นอนครับ
เขาจอเข้าใจให้ยายเยอะๆนะ
เมื่อย
จากมื้อนี้เป็นต้นไป
เมื่อย
เมื่อยละยายเมื่อยละ
นอกจาก
ยายเมื่อยละ
เอา มาซ้อมฮ้องเพลง
ยายเมื่อยละ
กันเนาะ
อุ้ย กินข้าวกันนะคะ อู้ให้กุหลาบมาเยอะเลย อู้บรรลุเป้าแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกฤตยารักพ่อแม่ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณน้องเบบีนะคะ ขอจอขอใจมาด้วย 1,600 ใจขอบคุณค่ะ
ถ้าแกยังจำไม่ได้ตั้งแต่ที่เราถ่ายรูปด้วยกัน
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำเพลงที่เราสองคนชอบมันยังไม่ได้
มีใครอยู่บ้าง
ก็คงไม่สำคัญอะไรกับแกหรอก
มีใครอยู่บ้างกินข้าวกันค่ะกินข้าว กินข้าวเย็นนะ เบบี
ข้าวผัดปู ไม่มีปูไม่มีเนื้อเลย
นี่ผัดปู
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ใช้ได้ไม่ง้อเพชร
ผัดปูผัดปู
ซันซิลไดมอนด์ชาย
นี่ เบบีดูผัดปูนี่เบบี
ผมเงางามกว่า5เท่าทันที
เบบีดูผัดปูเบบี
ซันซิลไดมอนด์ชาย
ยายกินข้าวแล้วโอ้โหปู
ข้าวผัดปู
อยากกินอ่ะ
ข้าวผัดปู
เบบีบอกอยากกินอ่ะ เบบีบอกอยากกินอ่ะ กินผัดปูนะคะ มีแกงเขียวหวานด้วยนะ แกงเขียวหวาน เบบีบอกว่าอะไรนะ เบบีบอกว่า แต่กินกับข้าวเหนียวมันไม่ เอาอะ บ้านนี้เลิกกินข้าวสวยกันแล้วเหรอ จ้า ยายกินข้าวสวยไม่ได้ ข้าวสวยมันแข็ง
แสดงว่าแต่งงาน
แต่ยายกินข้าวเหนียวได้
แม่เลี้ยงคืนนี้ 20:30
<laughs> ตอนไปลำปางกินแต่ข้าวเหนียวเบื่อมาก
ถามหน่อยว่า
อ้าว
บัว
ก็ไม่บอกก็ได้หุงข้าวให้
ควายในคอกชื่ออะไร บัวไง
<laughs> ก็ไม่บอกก็ได้หุงข้าวให้
นางบัวของพี่ขวัญ
ไอ้ขวัญ
บอกแม่จ๋าหนูอยากกินข้าวสวย
พ่อเขาว่าไอ้ขวัญมันมาส่งเองที่บ้านมันชอบเองหรือเปล่าวะ
<laughs> มีผักต้มด้วยนะ
ไม่อยากรู้เลยนะเนี่ยว่าพี่เทพสนิทกับแก้วขนาดนี้
ผักต้ม
เอ็งมาทางไหนกลับไปทางนั้น ฉันไม่กลับ ชาวบ้านเขาพูดกันไปทั่วแล้วนะ
อะไรเบบีว่าอะไรนะ
แล้วคนที่เสียชื่อก็คือนางแก้ว ข้าไม่ได้รักแก้ว
ทานข้าวค่ะ
ถ้าคุณไม่ได้รักขวัญ
ตอนนั้นก็มี
เริ่มต้นด้วยการโกหกทุกอย่างก็คือการโกหก
แต่กับข้าวที่กินกับข้าวเหนียว
คำว่ารักมันอาจจะมีคำโกหกก็ได้
แต่ผัดปูอันนี้ต้องกินกับข้าวสวยมากเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ทานข้าวเย็นจ้า
เสียร้อนมีรูปแบบใดครับยาน้ำยาลูกกรยาเม็ดก็มีเขตไว้เป็นยังไง3 2 1 แอนแอน
เอ็ม
นะครับมีอีดีครับ
นี่อีหลีเห็นไหม
ที่เอาสมุนไพรมาใส่นี่ก็เฮ็ดจังซี่ขายกันนะครับ
ได้ปวดเรื้อรังกล้ามเนื้อมันตึงเข่งเขาต้องเอาไปหนึ่งก่อน
คือเอาไปนึ่ง
หนึ่งแล้วเอามา
สวัสดีค่ะ
คนที่ท้องเสียกลางคืนอยู่บ้านแบบไปหาหมอบ่ได้ร้านยาบ่เปิดเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็ใส่น้ำตาลคนเรียบร้อยเนี่ยให้จิบกินเลยค่ะไอ้ให้ทุก
ลองเบิ่ง
ให้ทุกคนคิดพ่อ
เนี่ย ป๋าให้ดูผัดให้ดูปู ปูปูปู แนว ว้า ปูปูเป็นไง
สำนึกเลยว่ามาในฐานะอะไร
ปูปู
ปล่อยแน่
โชว์ปูโชว์ปูเบบีเบบี มีเนื้อไหมอ๋อยายกินเนื้อจ้า ยายกินเนื้อไปแล้ว เดี๋ยวแม่จะดูด กินจวบจวบ ยายกินเนื้อ เดี๋ยวแม่ กินไอ้นี่
งานการไม่ทำ
ยายกินเนื้อไปแล้วจ้า
เอาแต่นั่งยิ้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แกมาก็ดีแล้ว
ยินดีต้อนรับทุก user ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไร
ขอบคุณนะที่เขาจะเข้าใจให้ ขอบคุณมากค่ะ
ที่ช่วยฉันไม่ให้ถูกแม่เลี้ยงตบเอาไง
กินปูกินปูกินปู
ถ้าไม่ได้แก ฉันคงปวดหน้ากินอะไรไม่ได้ไปหลายวัน
นี่
ขอบคุณมากนะ
<laughs> โชว์ปูโชว์ปู
ไม่เสียแรงที่แกเป็นเพื่อนรักฉัน
โชว์ปูโชว์ปูโชว์ปู
เออ ต่อให้ไม่ใช่เธอ ถ้ามีใครถูกทำร้ายฉันก็ช่วยอยู่ดี
เว้ย
พระเอกสุด
อะไรของเธอเนี่ย ไม่คุยด้วยแล้ว
ๆเฮ้ยเดี๋ยวเพลง
เอ้ย
วันนี้ว่างปะ
นี่
ไปข้างนอกกัน
ยายกินเนื้อไปละ
ไปไหน
มาเถอะนะ
ดูดน้ำมัน
เป็นไงบ้างแก จำได้ไหมตอนที่ปิดเทอมปีหนึ่งอ่ะฉันแวะมาหาแกแล้วแกก็พาฉันไปเล่น
แนะนำให้
อ๋อ
อะไรนะ
ได้ดิ
ดีเลย งั้นเราไปทำแบบวันนั้นกัน
เบบีบอกว่าอะไรเบบี
ทำอะไร
แล้วแนะนำให้ผู้แชร์มากขึ้นจ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
มา อันที่เออ
อะไรเนี่ย
แต่ตัวนี้ไง
ตรงเนี้ยไม่มีนะ
ใครจะเริ่มก่อน ที่ถ่ายรูปคู่เป็นไง งั้นแกถ่ายให้ฉันก่อน
ตรงเนี้ยไม่มีเนื้อ
แกก็ถอยไปสิแบบ
ทำไมอะไรอ่ะ
ที่แกเคยถ่ายฉันน่ะ
ทำไม ขายหน้ากล้อง
นี่ฉันถ่ายให้แกก่อนก็ได้ ทำท่าอย่างนี้ไง
เบบีบอกทำไมขายหน้ากล้อง ไม่เป็นไร <laughs> จะขายตรงไหนอะขายใต้โต๊ะเหรอ
เออ เอาลงอีกนิดนึง อืมโอเคโอเคหนึ่งสอง
เบบี เบบีจะให้ใครใต้โต๊ะเหรอคะ <laughs> อะไร <laughs> อืม ต้องมุดไปขายใต้โต๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับโปรดิวเซอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวนะจ๊ะ ตรงกล้าม ตรงไอเนี่ย กันเชียงมันอะไม่มี ตรงกันเชียงมันอะไม่มีไอ้นี่ ไม่มีเนื้อแล้ว ไม่มีเนื้อ ก็เอียงหน้าออกกล้อง ไปขายข้างนอกไงอ๋อใช่ ขอบคุณที่เข้าใจให้นะคะ 2,200 ใจ ขอบคุณค่ะ กินข้าวเย็นกันหรือยังจ๊ะ อุ้ยแว่นหลุด
เธอนี่ก็กล้าโพสนะทำไปได้
แกจะแก่แล้วนะเนี่ย
อ้าวทำไมมาว่าแก
ด้วย
ดูดิ เมื่อก่อนอ่ะ แกชอบโพสท่าตลกตลกน่ารักน่ารัก
เนื้อไม่มี
เดี๋ยวนี้โพสแข็งๆยังไงก็ไม่รู้ เหมือนเผลอเลยอ่ะ
แยงแล้วแยงแล้ว
สาธารณะ คนตั้งเยอะแยะ มันก็อายปะ
โอเค โอเค ฉันชินกับความไม่เหมือนเดิมของแกแล้ว แบบนี้แกยังจะร้องเพลงที่นี่ได้อีกไหม
ร้องเพลง
แหงดิ ตอนนั้นอ่ะคนมามุงดูแกเยอะมาก ฉันบอกว่าฉันอาย
โทรศัพท์ไม่มีอะ
แต่แกบอกแกไม่อาย
ฮะ
โทรศัพท์ไปไหนวะ
เพราะแกอยากเป็นนักร้อง
ในห้อง
แกชอบที่คนมาฟังแกร้อง
นั่งห้องอ่ะ
ให้ร้องที่ไหนก็ได้ขอให้มีคนฟัง
เห็นวางอยู่ในห้อง
เหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้ถือออกมา
บ้าดีเนาะ
อยู่ไหนอ่ะ
บนเตียงอ่ะ
ถูกต้องแล้วครับ แล้วบ้าแบบสมเป็นแก วันนี้แกร้องหน่อยดิ รับรองว่าตอนนี้แกเป็นนักร้องดังแล้ว ต้องมีคนมาฟังแกเยอะแน่เลย
สวัสดีค่ะ
เริ่มเลย เออเอาเพลงนั้นเลยที่แกชอบร้องให้ฉันฟังอ่ะ
มีแกงเขียวหวานด้วยนะ มะเขือ
ร้องดิ
ฉันจำเพลงนั้นไม่ได้แล้ว
แกชอบเพลงนั้นเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะฉันชอบไง
เบบีอยู่เปล่าเบบี
มันเป็นเพลงของพ่อแกที่เราสองคนชอบเหมือนกัน
เบบียังอยู่เปล่า
เพลงของพ่อที่เราสองคนชอบเหมือนกัน ใช่เพลงจ้ำม่ำไหม
ทำเถอะ ถ้าแกยังจำไม่ได้ตั้งแต่ที่เราถ่ายรูปด้วยกัน จำเพลงที่เราสองคนชอบเหมือนกันไม่ได้
สวัสดีค่ะทานข้าวจ้า
ฉันคงไม่สำคัญอะไรกับแกหรอก
รัก รัก แทนรัก แทนรัก เออ นี่ก็จะเย็นแล้วนะ กว่าจะถึงบ้านเราแวะกินข้าวกันก่อนไหม
ข้าวติดคอ
แกอยากแวะก็แวะดิ ฉันไม่หิว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุก user ค่ะ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวให้รอกันนะ
เล่นกัน ไปไม่เล่น ต่อต่อ ก่อนมา
กินผักต้มด้วยนะ ต้ม
ผู้ใดว่า เกียร์มันส่ง
อืม
จะให้ผมจ้างมือปืนไปฆ่าไอ้เพลง มึงมีแต่ได้กับได้นะเว้ย
ต้มใส่เกลือนะ หวานฉ่ำเลย
เมื่อกี้ฉันว่า
สวัสดีค่ะ
แผนขาแก
ฟังเพลงไหมคะ ฟังเพลงไหม
คนเดียวมันก็คงเหงาใจ
เนี่ย กล้าม
ฉันก็ไม่รู้เธอเป็นเหมือนกันหรือเปล่า จะอยู่เหงาๆให้เสียเวลาทำไม
ใหม่ Nivea C and AHA จัดการ
ดูเนื้อดิ
เผยผิว
เดี๋ยว
เนียนนุ่มมีสามสารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนเผยผิวดูใสเนียนนุ่มใน 7 วัน ใหม่ Nivea C and AHA Nivea is for skin ผมแม่ต้องสีดำไม่ใช่หรอ หน้าแม่ต้องสีเนื้อถึงจะถูกแล้วปากแม่ก็
อย่าไปกรอบความคิดเขา ปล่อยให้เขาได้เล่นอิสระ เพราะนี่คือโอกาสที่จะทำให้เด็กสร้างสรรค์เป็น
สำคัญคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจิกๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ สาวๆรู้ไหมไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างเรา
อืม
เสี่ยง UV Defender Invisible
เนื้อแล้ว
L'Oreal Paris เนื้อบางเบา SPF 50+ ช่วยป้องกันจุดด่างดำจากแดดและริ้วรอย ลองดูว่าผิวจะเป็นอย่างไรหากไม่ใช้กันแดด UV Defender จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร เฮเซลนัทหอมกรุ่นช็อกโกแลตเนียนนุ่ม Ferrero
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ค่าดั่งทอง
ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตลงไลน์นะคะ พบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตลงไลน์ค่ะ